สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
กัน จอมพลังไม่ทน โพสต์เดือดลั่นหมดความอดทนแล้ว เรียกได้ว่าหลายคนคงรู้จักกับกัน จอมพลังเป็นอย่างดี ชอบลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนที่กำลังเดือดร้อน จนได้รับความไว้วางใจ ให้เป็นที่พึ่งยามยากของคนทั่วประเทศ ล่าสุดกันได้โพสต์ข้อความเดือดผ่านเฟซบุ๊กกัน จอมพลังช่วยสู้ โดยมีข้อความว่า พื้นที่เกิดเหตุเป็นพื้นที่ที่ผมทำงานร่วมกับทหาร และผมต้องการเอาคืน พร้อมเปิดเผยถึงการตั้งงบประมาณเกือบ 1 ล้านบาท ในการสร้างสะพานสำหรับเอารถจรวดไปเจาะกระบาลกัมพูชา ซึ่งกัน จอมพลังได้เปิดบัญชีธนาคาร เพื่อระดมทุนสำหรับโครงการนี้ว่า ใครเอาด้วยเชิญ อีกทั้งเขายังได้ยืนยันว่าครั้งนี้จะจัดของหนักให้ทหารเต็มเหนี่ยวสุดกำลังที่เขาจะทำได้ สุดท้ายกันได้กล่าวย้ำว่าความอดทนของเขาได้หมดลงแล้ว และครั้งนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นจะไม่เกี่ยวข้องกับทหารไทย แต่จะเป็นการกระทำที่มุ่งเน้นไปยังกัมพูชาเท่านั้น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ